นะครับ
ครับเดี๋ยว เป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเอง เบาไหมฮะ เหมือนกับไปสวรรค์นะ เอาดาวโคจร
ระวังขึ้นเยอะเลยนะพี่
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมมันเบาเลย
ขอบคุณมากเลยฮะอาจารย์
เบาเลยพี่
เบาเลย
โอ้ยอาจารย์เดินจับ
ถ้า
ต้นจะมองไหม
พูดตรงๆอะไรนะครับด้วยวัยเนี่ยขณะนี้53
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
นะครับก็ผ่านอะไรมาเยอะมากทีเดียว แต่วันนี้เป็นวันแรกในชีวิตนะครับที่ผมได้ รับเกียรติจากอาจารย์แสวงหรือพี่แหวงนะ
ครับ
ผมถือว่าพี่คือของจริงนะ แล้วการที่พี่ได้ให้เกียรตินะครับใช้คำว่าเมตตา ในการที่จะรักษาผม
ครับ
ในเบื้องต้นพอสังเกตกันนะครับพี่แต่พี่รู้ไหม พี่รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะ พี่เป็นบุคคลมีค่าของแผ่นดินนะ ผมสัมผัสพี่ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาแล้วแล้วจนกระทั่งนะครับพี่เริ่มต้นมานะครับได้
สัมผัสได้
ครับ
ดูแลผมดีกว่าใช้ว่าดูแลเลย พี่รู้ไหมหลายสิ่งหลายอย่างในตัวผมซึ่งมันติดขัดอยู่นะฮะ ถ้าเปรียบเป็นตะกอนเนี่ย
ครับ
มันตกไปหมดแล้ว แต่เพียงแต่ว่าผมเนี่ย ยังมีสิ่งหนึ่งที่ยังยึดติดอยู่
ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะช่วยฟังเพราะว่าพี่ช่วยคนอื่นมาก ช่วยคนอื่นใช้พลังวิญญาณมากเนี่ยทีนี้กายทิพย์มันช่วยรู้หมดเนี่ยแต่กายหยาบเขารับไม่ไหว กายหยาบเขาจะ
ครับ
เชื้อโรคมันจะเกิดเลยต่อมลูกหมากโตเลยเพราะเนี่ย มันจะหายใจจะเหม็นมาเลย
มันเหมือนแบบตะกอนซึ่งมันหมดไปอะครับพี่นัทแต่คราวนี้ผมยังมีอยู่ในสิ่งหนึ่งคือผม
เพราะว่า
ต้านอยู่ก็คือผมจะคิดเสมอว่าผมยังแข็งแรงแต่เมื่อมาเจอพี่แหวงแล้วเนี่ยผมทราบว่าพี่แหวงพยายามปลดปล่อยให้ผมละ
ครับ
มันก็มีการต่อต้านนิดนึงถ้าพี่นัทหรือพี่เบิร์ตนะฮะหรือหนูมาสัมผัสกับผม
การรักษาไปถึงโรค
ถ้าเกิดว่าถ้าจิตไม่นิ่งนะ น็อกไปเลย ใช่ไหมพี่แหวง
ใช่
ไม่นับก็จี้
มันจะน็อกไปเลย คือมันอย่างน้อยสุดเนี่ยเลือดลมมันจะเดินสวนทางกันนะฮะแล้วมันจะทำให้เกิดการช็อต ผมก็เกือบช็อตนะเมื่อกี้
เอ๊ะ
ผมเกือบช็อตแบบ
ให้ ให้เขาท่องภูมิใหม่ ก็ ท่องภูมิใหม่ท่องเอกะใหม่
แล้วพี่ไปไหนมา
ก็ เหมือนกับชุบชีวิตเขาใหม่อะไร
ไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหนนะเพียงแต่ว่าความรู้สึกมันนะฮะมันเหมือนมันหยุดไปเลย
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับนะฮะท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มาพิสูจน์แล้วยอมรับว่า
ครับ
คุณหมอเนี่ย
เป็นของจริงครับ
ของจริงแน่ๆเลยฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับบุคคลที่ป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วสายตาที่เริ่ม
มองไม่เห็นนะครับ
บอดสนิทเนี่ย มันจะเริ่มฟื้นนะฮะทุกๆส่วนของท่านจะเริ่มฟื้นสภาพท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับดารานักแสดงรุ่นอาวุโส นะครับชื่อคุณสมยศเปรมอนันต์ซึ่งอดีตท่านเป็นดารานักแสดง
ครับ เป็น นักพากย์หนัง
ฮะนักพากย์อาจารย์ก็ได้ให้ความเมตตานะครับใช้พลังลมปราณบวกกับเหรียญไดมอนด์ควอนตัมจนพี่สมยศนะฮะ
ครับผม ครับ
หลังจากที่ป่วยมา 3-4 ปี ตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับไปพิสูจน์พร้อมๆกันกับเหรียญไดมอนด์ควอนตัมและคุณหมอแสวงพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผม
กับไดมอนด์ควอนตัมวันนี้ครับเราเดินทางมาพร้อมกับ อาจารย์หมอแสวงนะครับซึ่งท่านมีความสามารถพิเศษอย่างที่เรารู้กันนะครับท่านมีความสามารถพิเศษในการใช้ลมปราณของตัวเองเข้าไปฟื้นฟูผู้ป่วยวันนี้ครับนะเราได้มาเยี่ยมพี่สมยศเปรมอนันต์อดีตนะครับท่านเป็นนักพากย์นักจัดรายการทีวีวิทยุชื่อดังนะฮะสังกัดค่ายดังๆนะครับอย่างที่เราได้ทราบกันแล้ว แต่เนื่องจากท่านเป็นเส้นเลือดในสมองตีบจึงทำให้เกิดอาการ เป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้ นะฮะแล้วก็เป็นเบาหวานสายตาแทบมองไม่เห็นแล้วครับแต่หลังจากที่ใช้เหรียญไดมอนด์ควอนตัมไปแล้วนะฮะ ทำให้ท่านแข็งแรงขึ้น แล้วเรามาดูสิครับว่าคุณหมอแสวง สามารถเดินลมปราณเข้าไปฟื้นฟูร่างกายของพี่สมยศเปรมอนันต์แล้วเรามาพิสูจน์กันนะครับ ว่าพี่สมยศเปรมอนันต์จะเดินได้ หรือไม่ ตามมาพิสูจน์พร้อมๆกันเลยครับครับคุณหมอแสวงทุ่มเทพลังลมปราณความสามารถทุกแขนงครับเพื่อต้องการทำให้พี่สมยศเปรมอนันต์ของเราเดินได้อีกครั้งหนึ่ง นะฮะ อาจารย์ก็ต้องการพิสูจน์ นะครับว่าพลังลมปราณของท่าน จะสามารถฟื้นฟูร่างกายของพี่สมยศเปรมอนันต์ให้เป็นปกติได้หรือไม่ นะครับ
จะสบายไหมมันเจ็บจะลงแขนซ้ายหน่อยสิ ลองพลิกไป เบา รู้สึกดีไหมเห็นไหม
ขาจับไม่ได้เลยเจ็บ
ขาซ้ายเจ็บ เพราะว่าเป็นลำพืชด้านซ้าย
ครับ
แต่นะ
อดทนครับเจ็บอีกนิดเพื่อที่จะเดินได้
ดีดไม่ได้
นะฮะ
อาจจะเจ็บตอนสะโพก
มือถูกไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วปกติจะถูกไม่ได้เลย
ถูกไม่ได้
เก่งนะ
นี่เมื่อก่อนนี่เคยได้ไหมฮะเดินแบบนี้
ไม่ ได้เลย
ได้ไม่ไม่ยัง
เดิน
ไม่เดินได้ฮะ
ครับ
เรื่องมัน
แล้วก็ถ่ายกินอะไรถ่ายท้องเดียวเดินไม่ได้เลย
เดินได้
เดินได้อย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว
เดินได้แล้วดีใจไหมฮะ
โอ้โหมหาศาลเลย
มาสามนะเดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวหมอจับเดินได้นี่ก็เดินแต่ฝึกเพราะสมองมันตีบที่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตนั่ง
เหมือนกัน อ๋อให้หมอ
เพราะว่าสัมภาษณ์กันไม่เป็นเป็นแต่ว่า มันคนละอย่าง การที่เดินได้เนี่ย เพราะอะไรเหตุผลไหมเพราะสมองด้านขวามันตีบพอตีบปั๊บเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยมันสั่งงานการมูฟเมนต์เดินไม่ได้เลยว่า ตาซ้ายมันก็จะบอดเลย
มอง
แล้วก็แขนมันจะเป็นลำพึกด้านซ้ายหมดทั้งแถบนะเพราะประสาทซ้ายมันยึด
เนี่ยมองไม่เห็นนะ
อาจจะนี้ดีขึ้นไหมตาดีขึ้นไหมเบาไหม
ตาคือ เห็นแสงไร
ตอนนี้เบาไหมเบาเลยไหม
ครับ
เห็นแสง
เพราะว่าเบาเพราะเอามาพึกมันเข้าตา
เมื่อก่อนนี้มันมืดสนิทว่าหลับตานี้แล้วมืดสนิทมองไม่เห็นอันนี้ก็มืดเหมือนกันแต่ว่า
นี่เห็นไหม
ครับ
ยัง
แต่ว่ามองเห็นแสงหน่อย
หน่อยๆก่อนที่เดินได้เมื่อก่อนที่เป็นโฆษกวิทยุ
ครับ
ครับ
ผมไปกับพี่วิชาประภาชื่น
เดี๋ยวตอนนี้ดีกว่าเอาแค่อดีตไม่สำคัญปัจจุบันถ้าเดินได้ก็พอเอาลุกขึ้นหน่อยฮะลุกขึ้นหน่อย ลุกขึ้นจากลุกไม่ได้อะ
ไปนอนกัน
ค่อยๆอย่าล้มนะ
เอาลุก
เอา
ตอนนี้ลุกเองได้แล้วปึ๊บเห็นไหม
ฮึบ ฮึบ
ได้จากที่ไม่เคยลุกได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ลุกเองได้แล้วไหมเพราะอะไรเพราะพลังลมปราณที่จับกันเนี่ย ธรรมดาลุกนี้ได้ไหม ไม่ได้ตอนนี้ลุกได้แล้วเพราะว่า
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องดึงแขน
อ๋อ
ไม่ได้ดึงเลย ช่วยนั่งหน่อยฮะนั่งหน่อยค่อยๆนั่งค่อยๆช้าๆเอา
ค่อยๆเออ
ครับ
ที่ หน้าหนึ่งตอนนี้ผมรักษาแล้วการลุก ปกติแล้วมันจะลุกไม่ขึ้นเนี่ย
ลุกไม่ขึ้น
ตอนนี้ลุกขึ้นเลยหนึ่ง
ลองเนี้ย
ไม่ต้องกลัว
ลองดิครับ
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองลุกเลย ลุกตัวเองค่อยๆจับ หนึ่งสองลุกขึ้นได้ฮะตอนนี้เพราะว่าสมองมันสั่งงานนะ
ลองเด้พยายามฮึบ
ลุกขึ้นได้ใช่ไหม โอเค ดีใจไหมลุกเองได้
ดีใจครับดีใจมากๆเลย
เดี๋ยวแข็งแรงหายขาด
พยายามฝึกนะฝึกลุก
อันนี้เก็บไว้ดีๆอย่ามาใส่อย่างนี้เดี๋ยวมัน
ขึ้นบ่อยๆ
ท่านผู้ชมครับคุณหมอแสวงนะครับซึ่งท่านมีความสามารถพิเศษในการใช้ลมปราณของตัวเองเนี่ยฟื้นฟูร่างกายของผู้ที่ป่วย นะฮะอัมพฤกษ์อัมพาตใช้เวลาไม่ถึง5นาทีครับตอนนี้นะผู้ที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์นะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงตลอดระยะเวลา3ปีที่ผ่านมาเมื่อคุณหมอแสวงเดินลมปราณให้แล้วเนี่ยท่านสามารถลุกขึ้นยืนและเดินได้ครับนะพี่สมยศครับ
ครับ
รู้สึกว่าร่างกาย มีความแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมฮะ
ครั้ง เยอะเลยฮะเยอะเลย
ครับ
มหัศจรรย์มาก10 วันเท่านั้นเพราะผมล็อกเอาไว้เลยว่าคุณมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว
ครับ แล้วพอคุณหมอแสวงมาเดินลมปราณให้เป็นไงฮะ
มา มาช่วยให้โล่งฮะ
โอ้โหโล่งเลยเหรอ
เมื่อกี้นี้คุณหมอแสวงบีบเส้นอะไรของผมไม่รู้หน้ามืดวูบลงไปเหมือนจะหลับ
หลับไปเลยใช่ไหมฮะ
พลังลมปราณ
หลับ
เป็นเพราะอะไรฮะอาจารย์
อ๋อเพราะว่าผมรักษาระบบสมองฮะเพราะคุณสมยศเนี่ยเขาเป็นเบาหวานความดันแล้วก็พอเลือดขึ้นไปสมองตีบพอตีบปั๊บเนี่ยทางฝาเนี่ยเลือดไม่ได้สมองฝาทางซ้ายเขาวีคเขาเรียกว่าเป็นอัมพฤกษ์ด้านซ้าย เพราะว่าแขนขาก็จะชาด้านซ้าย ขาเนี่ยจะไม่จับแล้วก็จะเจ็บเพราะว่ากล้ามเนื้อมันหดมาก แล้วก็ไม่สามารถยกแขนขึ้นได้
ครับ
ตอนแรกไม่สามารถเดินได้แต่ทานยาเข้าไปเนี่ยมันก็ชั่วแล้วแต่ว่าสมองเนี่ยมันจะตีบอยู่เพราะว่าเราทำให้ประสาทด้านซ้ายมันใช้ไม่ได้ สายตาก็จะบอดแต่หมอจับเนี่ยปั๊บเนี่ยเพราะว่าสมองก็ทำงานปั๊บตัวก็จะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็สามารถยกแขนได้สามารถเดินได้นะฮะ
ครับ
สามารถตอนนี้ก็ฝึกเดินแล้วก็
ครับ
มันจะได้เดินได้ปกตินะฮะ
ครับ แล้วก็อันนี้ผมนะอัศจรรย์ใจกับไอ้ยาเม็ดแดงเนี่ยไอ้สาหร่ายแดงนี่กัน
ครับ
นี่มันหมดแล้ววันนี้หมดแล้วผมอยากจะได้ต่ออีกกินต่ออีกก็จะได้เห็นผลตาเติมมันได้ใสขึ้นนะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนะฮะแล้วก็ถึงวินาทีนี้นะครับอาจารย์ธนพล เชิญ ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือการพิสูจน์กับผู้ป่วยให้เห็นกันอย่างชัดเจน
ครับผม